อยากสบายไหม
อ้าวพี่เต๋าเล่นลิเกเนี่ยก็อยากสบายดิอยากรวย
อยากสบายนะใส่ชุดควายมาหาพี่
ใช่ มาก จะพูดไป
ทำไม
รู้ไหมทำไมต้องใส่ชุดควายมีเขามาหาเขาเนี่ย
เพราะอะไร
ก็ถ้าไม่มีเขาเราก็เจ็บสิ
เพราะ พี่พกสองข้างไม่ได้หรอก
โอ้ยคิดหนักเลย ทำไมเหรอ
พี่รักเขาข้างเดียว
แหมตลกที่สุดเลย อืม ยักคิ้วหลิวตา
คบกับพี่หรือเปล่า
ทำไมเหรอ
พี่ให้เดือนละสามหมื่นเอาแล้วเปล่า
ให้เดือนละสามหมื่น แม้มึงยังผ่อนรถไปสดไม่หมดเลย
ใครก็ผ่อนรถสดล่ะ ฝ่ายมึงสดแล้วมึงก็ไม่ต้องผ่อนแล้ว
ผ่อนรถไม่หมดเลย
หมดแล้วตอนนี้พี่ตัวเปล่าเน่าเปื่อยหนี้สินไม่มีเที่ยวกะหรี่เป็นฟอง
โอ้กูจะไว้ใจได้ไหมเนี่ย
เที่ยวอะไร
ฮะ
เที่ยวซื้อกะหรี่พับมากิน
ใช่
อ๋อ
แล้วแต่จะคิดนะ
แหมถ้าไปพูดไปพี่ฉันน่ะไม่อยากไปยุ่งกับพี่หรอก
ทำไมอ่ะ
ที่เกียจไปขายลูกชิ้นคู่กับยายติ๋ม
เอาอย่างน้อยบ้านพี่ก็ทำมาหาแดก
หากิน หากินทำมาหากิน
พูดมากอย่ามายุ่งไม่ชอบเจอไม่ชอบเจอ
มีอะไรหรือพะยะค่ะองค์หญิง
อืม
ดีนะนอนด้วยกันขำกันทั้งคืนเลย
บอกกระหม่อมฉันมาเลย
กูว่าไม่ขำมันลักษณะจะเมากัญชาอะไรอย่างนั้นอ่ะ เออคือ สิงแก้วสิงแก้วสิงแก้วสนใจหน่อยสิ
องค์หญิง
สิงแก้วไม่สนใจเลยอ่ะ
กระหม่อมฉันก็รอฟังองค์หญิงพูดอยู่นะพะยะค่ะ
เออคือเออ กนกวันน่ะอยากบอกตรงๆเลยนะ
พะยะค่ะ
อ่ากนกวัน รักสิงแก้วจ้ะ
เออพะยะค่ะองค์หญิง เป็นพระมหากรุณาพะยะค่ะที่องค์หญิงเนี่ยมีความรู้สึกดีๆมอบให้กับกระหม่อมฉันแต่ว่ากระหม่อมฉันมีคนที่กระหม่อมฉันแอบรักแอบชอบอยู่แล้วนะพะยะค่ะ องค์หญิงกลับไปก่อนดีกว่าพะยะค่ะตะวันจะตกดินแล้วด้วยเดี๋ยวถ้าหากว่าคนอื่นมาเห็นเข้าองค์หญิงกนกวันจะเสียหายได้นะพะยะค่ะ
ใครอะ ถ้าบอกว่ามีคนแอบรักแอบชอบอะไรฉันไม่เข้าใจเลยอะแต่ว่าฉันกนกวันรักเธอคนเดียวนะ
กลับไปก่อนพะยะค่ะองค์หญิง
ฉันไม่กลับ
กระหม่อมฉันขอร้องนะพะยะค่ะกลับไปก่อน
เป็นไงเป็นกัน ฉันจะต้องได้เธอ มาเป็นผัวฉัน
องค์หญิง อย่าพูดแบบนี้เลยพะยะค่ะ กลับไปก่อนพะยะค่ะ
เออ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  มึงไอ้เหี้ยกระหือรือมาจากไหนเนี่ยเฮ้ย
ชอบเขาอ่ะ
อ๋อเอาแค่พอสวยพอ
ชอบชอบชอบค่ะชอบ ชอบชอบนะ จับสิ จับตรงนี้หน่อยสิ จับนี่
องค์หญิง
จับสิจับสิจับสิ พูดอย่างเงี้ยพี่ไม่สนบ้างเลย
อย่าเลยพะยะค่ะ
สิพี่ไม่ต้องอ้อมมือ
กลับไปก่อนพะยะค่ะ
สาตื้อให้พี่จับฟรีๆหนูไม่รักไม่ต้องกลัวให้จับชัวจะไม่เช
เฮ้ย ไปเอากินไปสู้เขา
หนูจะให้ ฟรีฟรี
เฮ้ย
ไอ้หนูประคองไว้
รับรองแล้วไม่มีปัญหา
เฮ้ย
เด้งดีเด้งดีเด้งดี
โถจะ
อย่างนี้เด้งจริงนักหนา เด้งดีเชื่อไหมพี่จ๋า
องหญิงสู้เขาสู้เขา
จ๋า
ไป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 
จับไปเร็วๆอ่ะดูไม่รอ
ถ้าคนไม่ชอบไม่มาหรอก
ไอ้นั่นห่วงเต้นอะไรเฮ้ยเฮ้ย
หรือไม่เอา
โอ้โห
ถ้าไม่เอาแล้วจะไม่รู้รสมัน
ประคบประงมน่าดูเลยนะมึง
ชอบพี่นะ
จบแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สนุกสนานกันไปครับพี่น้อง ดาวร้ายฝ่ายหญิง
เออเดี๋ยวเดี๋ยวองค์หญิงเดี๋ยวก่อนพี่
จับสิ อ่ะอ่ะ
กระหม่อมฉันดูแล้วพี่ยะค่ะแต่ว่าองค์หญิงอย่าทำแบบนี้เลย
ทำไมอ่ะ
ดูไม่ดีนะพี่ยะค่ะเอาแบบนี้ถ้าองค์หญิงทำตามที่กระหม่อมฉันบอกกระหม่อมฉันจะให้หอมแก้มสองข้างเลย เพียงแค่องค์หญิงหลับตาและนับหนึ่งถึงสามกระหม่อมฉันจะยืนอยู่ข้างๆองค์หญิงนี่แหละพี่ยะค่ะ
จริงเหรอ พูดจริงนะ
พูดจริงๆพี่ยะค่ะ
ห้ามคืนคำนะ
ช่างรู้ใจ
องค์หญิงก็
ขอห้ามคืน
แต่ว่าองค์หญิงก็ห้ามลืมตาเด็ดขาดเลยถ้าหากว่าองค์หญิงทำได้นะหลับตาให้สนิทสนิทกระหม่อมฉันอาจจะมี มีของแถมนะพี่ยะค่ะแต่ว่ายังบอกไม่ได้ว่าจะแถมอะไร
จริงเหรอ ขอ ขอแบบแถมแบบชุดใหญ่ไฟกระพริบเลยนะ
ได้เลยพี่ยะค่ะเดี๋ยวชุดใหญ่เลย
อ่ะ นั่นเขาเป็นอะไรเหรอ
เอาอย่าไปสนใจเลยพี่ยะค่ะ
อ๋อจ้าจ้านั่นฉันหลับตาแล้วนะ เริ่ม
หลับตาเลยพี่ยะค่ะ
กูเริ่มกลัวมึงเนี่ย
ได้เลย
เกิดอะไรขึ้นก็หลับตาอย่างเดียวพี่ยะค่ะ
ได้เลยแหมไม่ต้องห่วงเลยฉันหลับทั้งคืน เดี๋ยวค่อยดูนะเดี๋ยวฉันเนี่ยจะฟันสอนรามให้ดู ว้าย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เขาเพิ่งนับหนึ่งโอ้โห ข้างแล้วเอ้ยไหวเว้ย
ไม่มีใครมาเห็นใช่ไหม วันนี้เสร็จฉันแน่
ฝาจามจะแตกแล้ว
ถู
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวดิมึงใจเย็นดิถามก่อนดิ
ถู
เอาแล้วครับ อีนางนั่นคิดว่าไอ้คนนี้เป็นพระเอกศรรามครับพี่น้อง โอ้โห น้องเต๋าถามบอกลุงป๊อกคืนนี้ได้เลยบอกเรื่องไผ่แตกกอเต๋าบอกดีเรื่องนี้สนุกดีลึก โอ้โหมันชอบอีฉากนี้เองครับ โอ้โห
สดชื่น เอาละ
หล่อกันเขาหักเลยครับ
โอ้โหอะไรวะเนี่ย หมายกูนึกว่าลังต่อลังผึ้ง แหมหลอดแหมรุนแรงเหลือเกินรุนแรงเหลือเกิน พนุ่มพนุ่ม คนบ้าอะไรก็ไม่รู้ ไปเอาเรี่ยวเอาแรงมาจากไหนก็ไม่รู้ดูนั่น เห็นเงียบๆขนาดนี้นะ ศรรามมันไม่ธรรมดาเลยแม่เอ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้โหหมดเรี่ยวหมดแรงหมดแรงหมดเลย สิงแก้ว สิงแก้ว ไหวไหมเนี่ย หิวหรือเปล่าเดี๋ยวจะไปซื้อของในตลาดเนี่ย ฮะ เอาลิโพไหม โอ้ย ฮะ เอาไหม ไข่ไข่ลวกไหมไข่ลวกไข่ลวกที่ตัด
ใจ ใจนะสู้นะ
ฮะ
แต่ร่างกายไม่ได้แล้ว
ไหวสิต้องไหวสิ เราต้องพุ่งชนตลอดเราอย่าหยุดรู้เปล่า
เอาเรี่ยวแรงมาจากไหนก็ไม่รู้
แหม
ขอพักสิบห้านาทีได้ไหม
เธอก็ฉันยังไม่หายคิดถึงเลยอะ สิงแก้ว เออ ขออะไรอย่างได้ไหม
อะไรเอา
เออกนกวันน่ะอยากจูบอะ เออ ไปเห็นเขาจูบกันนะเออพวก
ไง
คนผู้ใหญ่เขาจูบกันนะแม่พวกแกเคยเห็นกันไหมที่เขาจูบกันนะเมาทูเมาประกบกันนะ
ดูไง
แล้วเอาลิ้นเข้าไปพันแล้วดึงน้ำพุออกมานะ โอ้โห มันถึงจิตถึงใจ ไม่ได้
สุดยอดเลย
อืมอย่าลืมพันด้วยนะ ต้องเอาลิ้นเข้าไปพันแล้วดึงดังพรัวออกมาน่ะ ฉันชอบ นะนับหนึ่งถึงสามเลย เฮ้ย สงสัย สงสัยจะทนไม่ไหวกันแล้วล่ะ นับเลยสิ
เนี่ยกูคิดจริงนะเนี่ย
อะอะ อะไรอะ
อุ้ยจะทิกจัง
ทำไมล่ะ
เจอหน้ากันซะแล้ว
ในเรื่องในเรื่องอะ
เอามาหันมาอ่ะหันหัน
เอาใหม่ห้าสี่ action
หันมา
ไม่เห็นนะ เออ นับหนึ่งถึงสามนะเธอ หนึ่ง สอง โอ้โหที่ผายมาเป็นก้อนเลย สั่ง ขี้มูกไง สาม
แล้วแล้วเฮ้ย เอา ชมการแสดงกันไปเรื่อยๆนะครับ ยังมีฉากสนุกสนุกให้พี่น้อง